คิดหยังบ่ออกครับมื้อนี้ หืม จักสิกินอีหยังครับแต่ละมื้อ สวัสดีครับมาครับมื้อนี้ได้เมนู ลวกจิ้มนะครับผม มีหลายอย่างมีหมูมี มีตับหมูมีเล็บมือนางมีสไบนางครับมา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  คิดหยังบ่ออกครับมื้อนี้ หืม จักสิกินอีหยังครับแต่ละมื้อ อืม หืม อืม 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 ฝนมาแล้ว ตกได้ตกดี อืม นี่เป็นสไบนางครับ อืม กึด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 ครับ มาครับตรงฝ่าก่อนฝนมาแล้ว โอ้ตกดีครับ หนวดมือครับมีอันหนึง อืม อืม กรุบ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 ครับ อืม นี่เล็บมือนางครับ อืม ต่อเล็บมือนางครับนี่เลย อืม แซ่บนะครับตำก็แซ่บเอามาอันลวกจิ้มก็แซ่บ อันนี้เป็นลูกชิ้น ชีสบอลนะครับมีชีสข้างใน อืมหอม อืม อืม นี่ตับหมูครับ สุดยอดครับผมแซ่บมากคือเก่าครับ